บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือบันทึกแห่งแรงบันดาลใจ จากกิจกรรม เติมรักเติมใจให้แม่กับไทยเบฟ ณเรือหลวงอ่างทอง จังหวัดชลบุรี ต่อเนื่องจากกิจกรรมเติมรักเติมใจให้แม่กับไทยเบฟ ณ ศูนย์อนุบาลพันธุ์เต่าทะเล กิจกรรมครั้งนี้ทางบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ยังได้พาคู่แม่ลูก เยี่ยมชมศักยภาพของทัพเรือไทย ณเรือหลวงอ่างทอง หรือเรือยกพลขึ้นบกขนาดใหญ่ลำใหม่ป้ายแดงของกองทัพเรือไทย
ก็จะเป็นการประชาสัมพันธ์นะครับในด้านของกองทัพนะครับให้ บุคคลภายนอกได้ เข้ามาเยี่ยมชมนะครับแล้วก็ได้รู้ถึงขีดความสามารถเบื้องต้นนะครับของกองทัพเรือไทยว่าเรามีขีดความสามารถยังไงบ้างครับ
และในกิจกรรมนี้ คู่แม่ลูกทุกคู่ยังได้ร่วมทำกิจกรรมสุดประทับใจ ด้วยการบอกรักคุณแม่ และมอบพวงมาลัยมะลิบนเรือหลวงอ่างทองอีกด้วย นับเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์สุดพิเศษที่ทางบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน มอบให้ทุกคน
ก็ได้รับความรู้เรื่องเต่าทะเลด้วย แล้วก็ได้เห็นความสำคัญของการอนุรักษ์เต่าทะเลไทย แล้วก็ได้ร่วมกันปล่อยเต่าทะเลซึ่งน่ารักมากๆ เต่าตัวเล็กๆน่ารักน่ารักแล้วก็บรรดาเด็กๆลูกๆทุกคนก็ดูมีความสุขมาก และก็พิเศษไปกว่านั้นก็คือสุดท้ายเนี่ยเรามาร่วมถวายพระพรกันที่เรือรบอ่างทองเรือรบหลวงขนาดใหญ่มากๆแห่งนี้นะคะ แล้วก็เป็นโอกาสพิเศษไม่ได้ขึ้นมา แล้วก็ไม่ได้มาจัดพิธีกันง่าย ๆ แบบนี้ค่ะ น่าจะเป็นวันแม่ที่พิเศษที่สุดวันหนึ่งเลยล่ะค่ะ
คุณแม่ก็ซึ้งใจนะคะที่เขาได้มีพวงมาลัยมามอบให้อะค่ะแล้วก็ขอให้เขาเป็นเด็กดีอย่างนี้ตลอดไปเรื่อยๆอะค่ะ
ไทยเบฟขอบันทึก กิจกรรม เติมรักเติมใจให้แม่กับไทยเบฟ ณเรือหลวงอ่างทอง จังหวัดชลบุรี เพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจสู่สังคมไทย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน